ใจที่หวั่นไหว มันเกิดจากผัสสะแล้วกระเพื่อมขึ้นมา เหมือนน้ำที่อยู่นิ่งๆ เมื่อไหร่ที่ไปจับแก้ว น้ำก็กระเพื่อม หากจับแรง กระแทกแรง มันก็กระฉูดทะลักออกมา ธรรมแห่งอารมณ์ มันก็เปรียบไปตามอาการเช่นนั้น เราเรียนรู้ธรรมะ ไม่ใช่เพื่อที่จะไม่ให้น้ำกระเพื่อมเวลาผัสสะ เราเรียนรู้ธรรมะ เพื่อให้เข้าใจว่าตราบใดที่ยังมีน้ำมีแก้วน้ำ มันก็เกิดการกระเพื่อมเป็นธรรมดา อย่าฝึกปฏิบัติกันมาเพื่ออย่าให้มันกระเพื่อมอีกเลย มันผิดธรรมชาติและย้อนแย้ง ธรรมทั้งหลายนั้น เรียนรู้เพื่อให้เข้าใจ ว่ามันเป็นของมันอย่างนั้นด้วยเหตุปัจจัย ธรรมทั้งหลายนั้น อย่าเรียนรู้เพื่อเอาตัวเองเข้าไปเป็น เข้าไปเป็นเมื่อไหร่ มันจะครอบงำผู้อื่นทันที ว่ากูคือครูบาอาจารย์ โดยพระอาจารย์ธรรมกะบุญญพลัง พุทธอุทยานบุญญพลัง